ลอกกาวโคมนะครับสำหรับ Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เราใช้เป็นการแกะนะครับ จะไม่ผ่านะครับ นี่แกะออกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทั้งตัวเลนไม่มีแตกนะครับ นี่คิดเอาว่าผมต้องนั่งลอกกาวให้เหลือขนาดนี้ครับ บอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ กาวคือมันแข็งมากๆนะครับผม ทำที่ผมนะครับ ผมลอกกาวขูดกาวให้เกลี้ยงแล้ววางระบบกาวใหม่ให้เรียบร้อยเลย นะครับ นี่เบนซ์สองหนึ่งสองนะครับ งานกาวแข็งทำได้ครับ แต่ขอเวลาให้ผมหน่อย เพราะผมต้องการเนียบที่สุดนี่นะครับเห็นไหมครับ จะลอกหมดเลยนี่ ดูดูครับ ดูดึงกาวนะครับ มันเหนียวเหนียวมากๆนะครับ ไม่ง่ายนะครับ อ่า ใครใช้เบนซ์นะครับ โคมกาวแข็งอยากแกะล้างโคมอัปเกรดนะครับ มาที่ผมการันตีว่างานจบแน่นอน ช่างเหงื่อแตกแล้วนะครับ ช่างเหงื่อแตกแล้วนะครับ รุ่นนี้กาวเหนียวมากนี่ ดูความเหนียวของกาว นะครับ นะครับ เหนียวมาก นี่คือตัวกาวแข็งนะครับผม อ่า ผมจัดให้แบบสวยๆ งามๆเลยสำหรับโคมคันนี้ สองหนึ่งสอง Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ครับผม